มา100แรก เอ้ยสุดยอดอะไรออก เฮ้ยได้หัวชมเยี่ยมเฮ้ยหัวออกแล้ว อยากได้แค่หัวเสียวเสียวกดโดนไอ้ตัวนี้มากไอ้โปรโมชั่นที่ขึ้นคุณผู้ชม
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย้มชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาชมผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่กันเป็นกล่องสุ่มชมครับแล้วก็จะมารีวิวกิจกรรมสายฟรีด้วยชมครับก็ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยชมก็ก่อนอื่นเลยขอไปรับของกันชม กิจกรรมเติมชม top up ที่ผมรีวิวไปเมื่อวานชมตอนนี้ผมก็เติมอันนี้กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสายฟรีเดี๋ยวผมมารีวิวทีมชม ขอไปรับของละนี่ได้แล้วรถชมแมคคาเรนแต่ไม่ใส่ชมครับ เพราะว่าผมมี skin ที่ดีอยู่แล้วชมที่ผมชอบอยู่แล้ว นี่ชมมาในกิจกรรมนี้ชมโทเค็นชุดนี้ชม คือ FPS ตกมาชมช่วงนี้ในคอมไม่รู้เป็นไรชมนี่ชมเป็นชุดใหม่ชมหัวเขียวชมครับดู ยังสวยชมมีลายเมฆสักลายเมฆที่แขนด้วยชมครับคือแบบสวยงามมากสำหรับชุดนี้ชมครับเสื้อเป็นสีแดงมีเมฆขึ้นข้างๆชมครับ ก็เป็นชุดที่เข้ามาใหม่ชมในกล่องสุ่มชมเดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มกันชมว่ามันจะได้อะไรชม นี่นะครับชื่อกล่องอะไรขอดูนิดนึง แฟชั่นตู่จีนนะครับอาตีพยัคฆ์เมคานะชมครับก็ นี่มีหัวอย่างเดียวชมหัวหลักๆหัวสวยนะชุดนี้ รองเท้าไม่ค่อยเท่าไหร่มันเป็นทรงเท้าผ้าใบทั่วไปชมเสื้อสวยชมหัวกับเสื้อแล้วก็นั่นแหละนอกนั้นเป็นชุดที่ว่าผมมีแล้วชมแล้วก็มีชุดผู้หญิงนะครับ ก็เอา แล้วก็โทเค็นผู้ชมสามารถเก็บโทเค็นแรกได้ผู้ชมมีการันตีผู้ชมก็คือเก็บโทเค็นครบแล้วก็ได้ผู้ชมครับ100โทเค็นนะผู้ชมครับเราก็จะมาลองสุ่มกันผู้ชมครับเดี๋ยว ผมจะมาลองสุ่มกันมันออกยากผู้ชมครับจังหวะนี้ จัดไปสัก100ก่อนผู้ชม ดูว่ามีส่วนลดไหมไม่มีส่วนลดเลยเหรอ มา100แรกเอ้ยสุดยอดอะไรออก เฮ้ยได้หัวผู้ชมเยี่ยมเฮ้ยหัวออกแล้ว อยากได้แค่หัวเสียวเสียวกดโดนไอ้ตัวนี้มากไอ้โปรโมชั่นที่ขึ้นคุณผู้ชมเฮ้ย100แรกได้หัวคุณผู้ชม เอาเลยคุณผู้ชมสิ่งแรกที่เราต้องการออกมาแล้วคุณผู้ชม102เฮ้ยสุดยอดเลยอะ เสื้อ โอ้สุ่ม2ทีได้2อย่างที่ต้องการเลยคุณผู้ชมโอเคเลิกสุ่ม <laughs> ได้หัวกับเสื้อคุณผู้ชมครับคือหลักๆผมอยากได้หัวอยากได้เสื้อแล้วผมก็ได้แล้วทั้งหัวทั้งเสื้ออย่างแรก อันนี้โทเค็นผมก็ไปแลกเซนไว้นะคุณผู้ชมเพราะว่าคือ ผมกำลังเล่นเซนอยู่คุณผู้ชมยังเปิดไม่ครบคุณผู้ชมชิ้นส่วนผมจะเอาไปแลกไว้ เฮ้ยได้แล้วคุณผู้ชม ไหนไปดูดิไปดูดิ สุ่ม200ได้คุณผู้ชมได้หัวได้เสื้อ ตอนแรกใส่ตัวนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมแต่งตัวนึง เดี๋ยวผมบันทึกไอ้ตัวนี้ไว้ก่อน มันบันทึกยังไงวะ อ๋อสลับไว้เป็น2โอเคคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นเราก็ไป เปลี่ยนเสื้อกัน นี่คุณผู้ชมโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าส่วนหัวนะคุณผู้ชมครับก็ ปกติผมใส่หัวกระต่ายแล้วคุณผู้ชมแต่ผมชอบนะคุณผู้ชมเพราะว่า คือส่วนหัวไม่เท่าไหร่แต่ว่าส่วนเสื้อสวยมากคุณผู้ชม หายไปไหนวะ อ๋อนี่คุณผู้ชมแผ่นเพลงมาคุณผู้ชมที่ว่าเล่นจากกิจกรรมใหม่ได้แผ่นเพลงมันคืออะไร แต่ไม่ได้ยินอะ จริงด้วยคุณผู้ชมมันมีแผ่นเพลงมาให้เลือกจริงๆด้วยคุณผู้ชมพอในอนาคตมันก็มีแผ่นเพลงมาเอาเสื้อไม่มาด้วย ทำไมเนี่ยครับทำไมเสื้อไม่มาด้วย โอเคคุณผู้ชมโหเป็นไง เสื้อลายเมคาสีแดงคุณผู้ชมยังสวยเลยคุณผู้ชมครับนี่ได้เลยคุณผู้ชมเสื้อสุ่ม200ได้เสื้อกับหัวคุณผู้ชมครับคือแบบใครที่อยากได้คุณผู้ชมก็ลองสุ่มดูคุณผู้ชมครับง่ายๆคุณผู้ชมออกนี้แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะคุณผู้ชมที่ผมจะมารีวิวในวันนี้คือกิจกรรมสายฟรีตัวนี้คุณผู้ชมนี่ กิจกรรมนี้ที่ผมบอกไปว่าจะมีรีวิวนะคุณผู้ชมที่เก็บดาวแลกรางวัลชมส่วนอันนี้เป็นรางวัล login นะครับกระเป๋านี้จะได้วันที่2วันที่ 12นะคุณผู้ชมครับถึงจะได้นี่เป็นรางวัล login นะคุณผู้ชมแล้วก็รางวัลหลักๆเลยอันนี้ก็คือรางวัลเชิญเพื่อนชมก็คือว่าในกล่องนี้มันจะมีรางวัลอยู่ชมเนี่ย มีชุดนี้ด้วย เป็นชุดหรือแผ่นเสียงนะคุณผู้ชมแผ่นเพลงหน้าล็อบบี้อ๋อแผ่นเพลงเดียวคุณผู้ชมครับก็มีแผ่นเพลงเป็นรางวัลใหญ่คุณผู้ชมแล้วก็ของรางวัลในนี้คุณผู้ชม ได้เมื่อหลอดตรงนี้เต็มคุณผู้ชมหลอดตรงนี้จะขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมเราต้องแบบว่า ความคืบหน้าของหลอดตรงเนี้ยคือเราต้องแบบว่าเชิญเพื่อนผู้ชมให้ครบเนี่ยกดเชิญนะคุณผู้ชม เชิญเพื่อนมาช่วยคุณผู้ชมครับผมก็กดเชิญไปบ้างแล้วคุณผู้ชมก็ อ้าว เนี่ยกดเชิญเพื่อนมาช่วยคุณผู้ชมครับเชิญเพื่อนมาแล้วก็เปิดเพื่อนกดช่วยเราคุณผู้ชมครับไอ้ตรงนี้มันก็จะความคืบหน้ามันก็จะขึ้นคุณผู้ชมครับถ้าเกิดขึ้นเต็ม10ปุ๊บเราก็จะได้รางวัลคุณผู้ชมครับประมาณนั้นคุณผู้ชม นี่คือหนึ่งในรางวัลที่มาคุณผู้ชมในไอ้เนี่ยตรงนี้นะคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกตรงนึงก็คือตรงโดนคุณผู้ชมนี่ตรงนี้คือเก็บดาวคุณผู้ชมครับเก็บดาวเพื่อลุ้นรับรางวัลคุณผู้ชมนี่คือแรกครับแล้วมีปืนถาวรคุณผู้ชมเห็นปะ แต่ StatTrak นี้ไม่มี StatTrak คุณผู้ชมอันนี้ไม่มี StatTrak เป็นปืนถาวรแต่ไม่มี StatTrak นะครับ แล้วก็มีปืนอื่นๆชมรางวัลอื่นๆอีกมากมายชมคือเก็บดาวให้ครบและรางวัลใหญ่ที่เห็นคนเอามาอวดกันจังเลยก็คือนี่ครับชุดผู้หญิงคุณผู้ชม อันนี้คือเก็บดาวครบ120ดวงได้ชุดผู้หญิงคุณผู้ชมครับนี่ได้ทั้งชุดเลยฟรีนะคุณผู้ชมสำหรับสายฟรีคุณผู้ชมครับแต่ว่าพิเศษคือตรงนี้ข้อเสนอพิเศษอันนี้คือเสีย199เพชรนะคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะรับของพวกนี้คุณผู้ชมก็คือหลักๆที่คนสนใจใน AirDrop นี้คุณผู้ชมในข้อเสนอพิเศษคุณผู้ชมครับคือมอไซค์คุณผู้ชม เพราะว่ามันมี StatTrak คุณผู้ชมมันเป็นรถที่มี StatTrak เห็นเขาว่ามี StatTrak บอกว่าอัตราเร่งคุณผู้ชมไหนผมกดลองซื้อดูคุณผู้ชม เรียบร้อยซื้อแล้วคุณผู้ชมอ้าวไม่ได้ดาว What the fuck ซื้อแล้วไม่ใช่ว่าได้ดาวคุณผู้ชมต้องไปเก็บเอาอีกคุณผู้ชมแต่ว่ามอไซค์อันนี้พิเศษคือมันมี stack คุณผู้ชมเห็นเขาบอกกันนะว่ามี stack เร่งความเร็วคุณผู้ชมครับเรื่องอัตราเร่งคุณผู้ชมครับซึ่งปกติถ้าเกิดใครที่เล่นอยู่จะรู้ดีว่ามอไซค์อ่ะถ้าใส่นิชามันค่อนข้างจะเร็วเลยคุณผู้ชมแต่มอไซค์ตัวนี้มี stack คุณผู้ชม ถึงไม่ใส่มิชาก็มีความเร็วและถ้าใส่มิชาจะเร็วขึ้นไปอีกคุณผู้ชมครับคือมันก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากส่วนดาวหายังไงครับ ดาวเนี่ยจะมีวิธีได้รับคุณผู้ชมนี่ วิธีได้รับดาวก็คือเล่นกิจกรรมนี้คุณผู้ชมก็คือใช้โทเค็นคุณผู้ชมเล่นนะครับมันจะมีบอกให้เล่นโยมนี่คือกดผ่านจะได้1ดาวคุณผู้ชมถ้าเกิดเรากดข้ามมันจะได้1ดาวถ้าเกิดเราเคลื่อนที่3ครั้งก็คือเวลาเข้าไปในเกมคุณผู้ชมอันนี้ผมพลาดไปหน่อยคุณผู้ชมเคลื่อนที่6ครั้งได้3ดาวคุณผู้ชมเคลื่อนที่3ครั้งได้3 3ครั้งได้2ดาวคุณผู้ชมครับนี่ เหมือนกับว่าเราจะแตะใน6นะครับคุณผู้ชมเพื่อปลดล็อกที่อยู่ใกล้เคียงคุณผู้ชมก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเรากดแค่3ครั้งเราจะได้กดแค่6ครั้งคุณผู้ชมเราจะได้3ดาวคุณผู้ชมแต่ถ้ากดแค่3ครั้ง เคลื่อนที่ได้อีก3ครั้ง เคลื่อนที่ได้อีก6ครั้ง น่าจะต้องเคลื่อนที่แค่น่าจะกดแค่6ครั้งคุณผู้ชมครับเพื่อจะรับ3ดาวคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองดู R1 หลักๆเนี่ยคือเราต้องกดให้ตรงโทเค็นที่เขาต้องการนะคุณผู้ชมเขาต้องการเนี่ยโทเค็นเนี่ยคุณผู้ชมครับคือเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการโทเค็นพวกนี้คุณผู้ชม เราต้องเก็บโทเค็นนะคือเราต้องกดไอ้พวกนี้ให้ตรงกับตามที่เขาต้องการเขาบอกให้กดนี้ก็กดไป เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมพอเรากดถูกจำนวนมันก็จะลดลงไปเรื่อยคุณผู้ชมพยายามกดให้ตรงสิ่งที่เขาต้องการคุณผู้ชมอ้าวพี่กดผิด15ครั้งละ ยิ่งเรากดตรงที่เขาต้องการมากแหละตรงนี้ก็คือพยายามดูจำนวนคุณผู้ชมอย่าให้จำนวนลดไปมากคุณผู้ชมถ้าเกิดจำนวนเนี่ยถ้าเคลื่อนที่ติดลบ6ครั้งเนี่ยเราจะติดลบเกินไปเนี่ยคุณผู้ชมเราจะไม่ได้ดาวเพิ่มคุณผู้ชม อีกครั้งเดียวสีฟ้าก็ไม่มีเลย เหลือแค่5ไม่ถึง6ผมว่าได้2ดาวจริงด้วยคุณผู้ชมต้องให้เหลือ6จริงๆด้วยถึงจะได้ดาว2 3ดาวคุณผู้ชมครับคือ ต้องคำนวณในการกดที่คุณผู้ชมเมื่อเราผ่านตรงนั้นแล้วมันก็จะพาอีกสถานีคุณผู้ชม เสร็จแล้วดาวที่เราได้มีคนเข้าทีมอีกคนหนึ่งโอเคเรียบร้อยคุณผู้ชมมีคนเข้าทีมแล้ว พอมีคนเข้าทีมเราก็มารับของคุณผู้ชม เนี่ยคุณผู้ชมพอเราได้ดาวมาใช่ไหมพอดาวเราครบจำนวนที่กำหนดเราสามารถแลกรับของได้คุณผู้ชมเราก็ต้องเล่นไปเรื่อยคุณผู้ชมก็คือง่ายว่าพอเข้าใจคุณผู้ชมคือต้องเหลือให้ครบ6คุณผู้ชม ก็คือผมก็ว่าในการเคลื่อนที่แต่ละครั้งเมื่อกี้ผมเคลื่อนที่เกินคุณผู้ชมคือตัวเลขก็ต้องเหลือคุณผู้ชม โอ้ต้องเหลือ10เลยเหรอถึงจะได้3ดาวคุณผู้ชมโหยากเกิน มันจะเหมือนเกมสลับเพชรท่านผู้ชมถ้าตอนเด็กใครเคยเล่นเกมสลับเพชรจะน่าจะเคยเล่นน่าจะรู้ท่านผู้ชมว่ามันเป็นไง นี่แหละครับคือเสน่ห์ของ Free Fire อย่างหนึ่งท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะมีอะไรแปลกๆมาให้เราเล่นเสมอท่านผู้ชมเพื่อให้เราแบบว่า โอเคคุณผู้ชมเสือ16น่าจะได้3ดาวอยู่นะ โอเค3ดาวจริงด้วยคุณผู้ชมครับคือต้องให้เหลือจำนวน9เท่ากับที่เขาเนี่ยกำหนดไว้คุณผู้ชมเราถึงจะได้แบบว่า ดาวเยอะคุณผู้ชมยิ่งจำนวน9เยอะยิ่งได้ดาวเยอะส่วนถามว่าโทเค็นหาจากไหนครับพี่ โทเค็นนี้คุณผู้ชมนี่ครับหาได้จากโหมดทั่วไปคือเก็บตาม map เล่นโหมด 44 จะได้คุณผู้ชมแต่หลังจากเล่นจบเกมแล้วก็โหมดอันนี้โหมดอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชม แล้วก็โหมดหมาป่าเดียวดายแล้วอินรายวันคุณผู้ชมแล้วก็ภารกิจคุณผู้ชมอันนี้น่าจะเขียนว่าภารกิจ ภารกิจก็คือตรงที่ผมที่น้องเห็นนะคุณผู้ชมครับนี่ไหนเอ่ยนี่ ก็คือมีภารกิจสังหารศัตรู5คนเล่นกับเพื่อน1ครั้งลงเล่น15ทีจะได้โทเค็น3อันคุณผู้ชมครับแล้วก็เอาโทเค็นไปเล่นนะคุณผู้ชมก็เนี่ยแหละเราก็รับโทเค็นแล้วก็เอาไปเล่นตรงนั้นเมื่อโทเค็นครบเราก็จะได้คุณผู้ชมส่วนมอไซค์เนี่ยถ้าใครเป็นสายเติมแนะนำให้เติมไว้คุณผู้ชมเพราะว่า เห็นเขาว่ามันมี stack คุณผู้ชมครับเป็นมอไซค์ที่มี stack คุณผู้ชมถึงทรงมันจะไม่สวยเหมือนมอไซค์คอบบ้าก็เถอะแต่มันมี stack คุณผู้ชมครับก็ น่าเล่นไว้คุณผู้ชมครับเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากก็ประมาณนี้คุณผู้ชมครับแต่สายฟรีก็เล่นได้กิจกรรมนี้แนะนำให้เล่นกันนะคุณผู้ชมครับก็ คลิปนี้น่าจะจบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า